SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไม่มีก็บอก
บ้านไหนพี่มีสองตัวพี่
นั่นพี่ ในบ้านตัวหนึ่ง
แล้ว เข้าชาร์จหน่อยเข้าชาร์จหน่อยเข้ามาช่วยหน่อยใครก็ได้เข้ามาช่วยคนหนึ่ง
พี่เข้าไปแล้วพี่ พี่ผมขึ้นไปแล้วนะ
คนนะคนนะ เข้ามาชาร์จหน่อยพี่อยู่ข้างล่างพี่เข้าชาร์จมันแล้ว น้องเข้าชาร์จหน่อย
ไม่อยู่พี่ออก
ไม่เห็นป่ะน้องไม่เห็นป่ะ
มาผม
อยู่บ้านนู้นบ้านนู้นเห็นแล้ว โดนป่ะเฮ้ย เฮ้ยยิงหมาหน่อยยิงหมาหน่อยฟ้องยิงหมาก่อนฟ้องยิงหมาก่อน
ครับผม
สวยสวย
Revived flight will arrive in 1.
ขอบคุณครับพี่นัทครับพี่ ผมได้แต่ลูกซองไง
พี่ผมดึงแล้วครับมันไปฝั่งตรงข้ามเลยพี่นัท
ได้แต่ลูกซองอ่ะพี่ ข้างนอกพี่ข้างนอกพี่สไลด์มาแล้ว แตกแตกพี่ก่อนแตกก่อนแตก
มันอยู่ผมพี่ อืม
เฮ้ย
Get the dog tags.
ยังลูกซองใส่พี่
แม่งไม่มี
Terminal is almost ready.
เฮ้ยยิงลูกซอง อ่ะพี่ยิงลูกซองก่อแตกแล้วเนี่ยไม่มี
Dog tags have been scanned successfully.
ใครเข้าชาร์จเลยอ่ะ
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
มันก่อแตกอยู่
พี่นัทยิงตัวบ้านผมอยู่ดิแก
พี่นัทระวังหน้าขวามือพี่ขวามือมันอยู่ในบ้านพี่ออกมาแล้วพี่ตัวนี้ตัวมันยิงผมนี่แหละพี่
ตัวปลอม
ปั๊บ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 
Your teammate is on the revived flight.
อืม อยู่ในบ้านอยู่ ในบ้านอยู่ในบ้าน
The safe zone is collapsing.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยิงมัน หน่อยพี่ชายไอ้สัตว์
Dog tags have been scanned successfully.
I
เออ
Revived flight arrived.
นั่นแน่ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูมีลูกซองกูมีปืนกลกูยิงแล้ว ยิงลูกซองก่อแตกพี่มีอีกตัวหนึ่งพี่ชาย
มันตามหลังผมมาพี่
ของระวัง โดดลงมาแล้วพี่ใช่ใช่ใช่พี่สวนกับพี่นัทอยู่นั่นน่ะตรงนี้แหละพี่ นี่แหละไอ้19ของปืนโปรดปืนโปรด โชว์มันหน่อยพี่โชว์มันหน่อยพี่ เอ้ยไง
โชว์เลย
ไง ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ <laughs> เล่น มึงเล่นกับใครไม่เล่น <laughs>
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
นี่คือพี่ชายผม
มึงมาเก็บเพื่อนมึงเลยมึงมาเลย มาแล้วพี่มันเอารถหนีแล้วพี่ มันเอารถมามันเอารถมา แตกแตกพี่สวยไอ้ โง่
Person I thought I was.
โง
The revived flight will arrive.
่ ฮ่าฮ่า
ของจริงอะ พี่นัทของจริงอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เป็นไง
พี่ชาย
นี่
Watch out.
<laughs> ไอ้โง่
K9.
อะไรด้วย
ไอ้สัส จริงๆเฮ้ยมีตัวพี่
Zombies.
หลังมีตัว อยู่ในบ้านครับ เดี๋ยวปืนไปให้น้องหน่อยนะ โดดแล้วดีสวยก่อแตกพี่ก่อแตก นะ นั่นแหละ นั่นแหละสไลด์ไปเออสไลด์ไปสไลด์ไป มึงสไลด์ไปถ้ามึงอยู่ใกล้มึงก่อแตกเดี๋ยวมึงปั๊มก่ออยู่แล้วมึงหนีไม่รอดหรอก
พี่หนุ่ม
ชอบอ่ะ ปืนปืนที่ชอบด้วยที่ยิงมันอ่ะ สะใจเลยบอกตรง
Your teammate is on the revived flight. Watch out. K9 unit incoming.
ขึ้นตรงที่เดิม ยังไม่ถึงว่ะพี่ผมไม่ถึงว่ะที่จริงมันต้องโดดถึงนะแล้วแม่งไม่ถึงนะ
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
นะตามล่ามันอยู่
Engaging the enemies.
มา
Airdrop has been delivered.
พี่ ซองพี่แม่งก่อแตกก็ไม่เห็นเลยลูกซอง เดี๋ยวไปเก็บเพิ่มมา ไม่มีตัว
เก็บเนี่ยมันพี่
ใครก็ได้ขอเก็บหน่อย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อย ฟ้องไม่ช่วยพี่นัทหน่อยฟ้อง
Get some rest.
ได้ได้พี่
ไปแล้วพี่ผมกำลังตามไป
แล้วก็ฝั่งนี้พี่
อยู่ในบ้านป่ะพี่อยู่ในบ้านป่ะพี่เฮ้ยฮอมาฮอมาฮอเข้าฮอเข้า
พี่
Airdrop incoming.
Airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
ไม่มีตัวข้างหลังเฮ้ยโดนยิงหลัง โดนยิงหลังก่อแตกเลยพี่ ไม่มันมาสไนพี่มันสไน
เนี่ยพี่ มันวิ่งมาแล้วพี่
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยโดนยิงหลัง
Changing mag, cover me.
พี่ตามมาพี่
The revived flight will arrive in 1 minute.
เนี่ยสไนพี่สไนสไน ตัวบนหลังคาพี่มันยิงหมาอยู่
Half of the teams are eliminated. Watch out, K9 unit.
Airdrop is coming.
ไปมา เอาพี่
โอ้ย ไอ้เชี่ยไม่สไลด์ปะ
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
สีเพื่อนดึงหน่อยเพื่อน
The safe zone.
น้องดึงพี่หน่อยน้อง ไม่ทันวะ
โดน
เบอร์สี่มีตัวมาเพื่อนเบอร์สี่มีตัวมา
นัดตรงใต้สะพาน สะพาน
ฟ้องคานมาฟ้อง อยู่เฉยน้อง
Airdrop is coming.
เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยดิ เบอร์สี่เข้าชาร์จในบ้านหน่อยเบอร์สี่มีตัว
Engaging the enemies.
Airdrop has been delivered.
Enemy is near.
The revived flight will arrive in 1 minute.
กูยังเดือด ว่ะ
Skill chip ready for upgrade. Get some rest.
Changing mag. Cover me. Cover me. Reloading. Reloading. Cover me. Changing mag. Cover me.
หมาไม่ทำงานว่ะ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
โคตรเดือดจัดว่ะพี่
ที่ไปดู
เดี๋ยวพี่ไม่มีตัวมีตัว
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ